ตามได้ไหมตั้งแต่คลิปก่อนที่ผมรีวิวไป กับตัวใหม่ที่นำมา โอเค วันนี้จะพาไปทัวร์มั่ง โอเค นี่คือจุดแยกเวลาเข้ามาก็จะเจอเจ้าดิ เอาไว้เหยียบไปสยามให้เหยียบ ไอสยามพวกนี้คิดว่าเป็นมอลก็คือแมปเหมือนบอลไง อันนี้ก็ไปทางเดินวงกต ไปทางขึ้นหน่อย แต่ว่าเราไปข้างล่างก่อน ไม่ต้องสนใจอยากไก่มันขัน ต่อไปปอสยามกระดักปิ๊กเบิ้ม เย็นได้ไม่จำกัด ระดับมีอยู่ด้วยกันสามระดับ นี่คือระดับที่หนึ่งนี่คือยันระดับที่สอง สุดท้ายระดับที่สาม อืมอืม ก็ประมาณนี้ ต่อไปไก่วัว หมูแล้วก็แกะพี่แกะดำหนึ่งตัวโซนนี้คือโซนกินอาหาร ให้อาหารสัตว์ได้ แต่ไม่ได้สร้าง เอาไปสร้างเองแล้วกันเอาไว้กินอาหารก็แล้วกันนะโซนนี้เป็นโซเกียอ่ะตัวนี้ก็คือน้ำซึ่งมาเชื่อมต่อกับทั้งสอง เชื่อมต่อเออ ไปเชื่อมต่อกันเลยเฮ้ยนี่ก็คือประตูทางเนิน เห็นไหมทางมาเชื่อมต่อกันใหญ่ทาง มาเชื่อมต่อ ตอนนี้แค่ก็เป็นบ่อสลามเป็นบ้าน ก็คือเป็นบ้านสีเหลือง ที่จะมีบ่อสลามข้างล่างบรองรับ มาเชื่อมต่อกัน อันนี้ก็เหมือนกันเชื่อมต่อกับอันโน้น เย็นได้ ซึ่งส่วนนี้มันก็เชื่อมต่อกับข้างล่างนี่ เชื่อมต่อกันเลย ตรงนี้ก็มาที่เดียวกันนะ ตอนนี้ก็ไปบ้างมอนกัน ดีเบียดทาง ตรงโน้นก็มีอีก อันที่รีวิวไปอะ โอเคไปอีกเย็นบ้าน ตรงนี้คือบ้านกันได้ไงอันนั้นคือตัวใหม่นะยังไม่ไปสร้าง เอ้ย คือแป๊บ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 นี่คือบอดิ้น เอาไว้สร้าง คุณจะสร้างเองก็ได้ตามใจคุณ แต่ต้องไปกดด้วยในขอบเขตนี้ ถ้าคุณแยกใส่ก็ขุดดีก็มาใส่คืนแล้วก็ย้างตัวหน่อย ต่อไปคือบ่อยิงธนู เอาไว้ยิงธนู คุณต้องอยู่ระหว่างเส้นแดง เอาตัวหายไปไหน อย่างนี้ ยิงไม่ค่อยแม่นเลย คุณยิงใส่เข้าไปเก็บก็ไปใส่คืน ต่อไปโซนสุดท้าย เป็นโซนเกี่ยวกับบอลนั่นเอง โซนนี้เป็นบอลให้เย็น เอาไปเตะบอลแต่ปฏิเสธไม่มีบอลให้เตะ เหนือไปสร้างประดับสวยๆเอาไปกินพื้นที่ และโซนสุดท้ายนั่นคือบินมาดีกว่า โซนยกไฟ ใหญ่ ขี่ วี คือรถไฟแยกๆกันนะที่ใหญ่ๆ ยา โอเคก็ถือว่าจบแล้วนะครับก็บ๊ายบาย โอเคก็